สวัสดีค่ะ โอ้เมื่อยค่ะขอโทษค่ะ ตำเอ่อบทเรียนที่ สิบสอง อืม ก็ พยายะวินาศ ก็ ความรักจอมปลอมลุ่มหลง หรืออาจจะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะนะ ที่ทำให้เกิดความขัดแย้งอะก็คือ อ่ะอาจจะหึงหวงกันอ่ะหึงหวงแล้วก็ตีกันทะเลาะกัน อ่ะง่ายๆทำคุณไสยก็ได้ อืมทำคุณไสยเพื่อแย่งชิง ทำคุณไสยเพื่อแย่งชิงบุคคลนี้ก็เป็นได้ ในเรื่องเนี้ยนะเป็นไปได้ทั้งพลังงานของผู้หญิงของผู้ชายและ แอล จี บี ที คิว แล้วก็ ทอมบอยเกย์เลสเบี้ยนอะไรได้หมดค่ะไม่ไม่จำกัดเพศค่ะ อืมสื่อได้กับ ทุกพลังงานค่ะ อืมเนี่ยขัดแย้งอ่ะ อ่ะเออแย่งชิงขัดแย้งอะไรแล้วก็ เราว่านะ ไอ้มือที่สามอ่ะมันทำของนี่ไงทำของ ทำของ เพื่อที่จะเอาจะเอาทุกสิ่งอย่าง แอบทำของเพราะว่าตรงอันนี้ก็คือตก ตกตกพยายะวินาศใช่ไหมนั่นแหละ เราทำของใส่กับพี่ใส่พี่ชายคนเนี้ย อืม แต่ถามว่าของยังอยู่ไหม ของไม่อยู่แล้วแค่ผิดศีลข้อสามอ่ะของมันก็เสื่อมแล้วของจะอยู่เหรอ มัน impossible มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ของจะอยู่ใช่ไหม มันไปตั้งแต่ผิดศีลข้อสามแล้วแหละ โอ้ย ปึ๊ก ไม่อีอีมือที่สามมันนะ มันคิดว่ามันเล่นคุณไสยมนต์ดำใช่ไหม อยากได้ผู้ชายไงมันก็เลยไปเล่นใส่เมียเขา อืมแต่ว่าทำไมถึงรู้ล่ะ เมียเขารู้เพราะว่าเมียเขาเป็นคนชอบนั่งสมาธิไงนั่งสมาธิแผ่เมตตา แล้วตอนนี้ก็สัมมาสัมไป ก็กลับไปแล้ว อะไรนะ เมส เม เอ้ย ฉันฉันลืมได้ไงเนี่ย เมสัมมุขา สภารติ สัมมาสัมไปสัมมากับอะไรสัมไปกับตัวนั้นใครทำอย่าให้ต้องใครปองอย่าให้ถูกอะระหังพันถูกเพเจอือเพเจอือสวาหะสวาโหม ท่องกี่จบก็ได้แล้วแต่สามห้าสิบจบอะไรก็แล้วแต่ กลับไปหาบุคคลคนนี้แล้วไงถ้าเราท่อง พออ่าตอนแรกๆเราจะรู้สึกคนที่มีอาการโดนของเราปวดหัวอ้วกเราเป็นอะปวดปวดหัวอ้วก มาโดนไง แต่พอเราแต่ก่อนเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรจนกระทั่งเรานั่งสมาธิบ่อยขึ้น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  ทีนี้เราก็สื่อได้ใช่ไหม ทีนี้เราก็ เราก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้เจอบทสวดมนต์สวดสักบทหนึ่งที่เป็นบทสวดมนต์ที่สวดสะท้อนให้แบบให้ตีกลับให้ของตีกลับไปอะไรเงี้ย ตอนแรกเราก็เราก็เจอบทคาถาของอ่าพ่อฤาษีลิงดำนี่แหละ อืม แล้วก็ก็เจออิติปิโสเหมือนกัน แต่ว่าอิติปิโสถอยหลังใช่ไหม แต่เราท่องไม่ได้ไง เพราะว่าเราท่องแต่ไปข้างหน้าใช่ไหม พอเราไปท่องถอยหลังแล้วแบบ ท่องไม่ได้ เราก็เลย หยุดท่องแล้วเราก็ท่องสัมมาสัมไปแทน ท่องสัมมาสัมไปก็คือ ง่ายกว่า อืม อิติปิโสถอยหลังเราท่องไม่เป็น พยายามอะพยายามแล้วก็ท่องไม่ได้ เพราะว่าเราชินกับการท่องท่องไปใช่ไหม เออ นั่นแหละ อ่ะ โอเคก็ stop คลิปก่อนนะคะ ขอไปหามุมใต้ต้นไม้ก่อน ตรงนี้มันร้อน นะครับผม คนที่สามมาแล้ว ของตีกลับแล้ว ตอนนี้ก็นรก นรกเต็มเต็ม บกไม่หรอก ตอนแรกกันนะ ที่เกิดขึ้นเพราะว่าผู้ชายก็คือเล่นด้วยไง เล่นไอ้ผู้หญิงก็ได้ทีไงก็เลยแบบ ทำของแล้วก็ใส่เอาเลยอย่างเงี้ย เพิ่มเติม ผู้ชายก็แบบหน้าแบบ หน้าหม้อไม่เลิก มันต้องเจอแบบนี้แหละ มันจะได้ซ้ำกัน แมนบอ น้ำโยกต้องเอาน้ำบง ใช่ไหม เออ นั่นแหละ เลยบอกแมนส้มตันแล้วไปเอา เอา เอามันตันเพิ่มนะ เฮ้ยเราก็เคยทำครั้งหนึ่งเราก็ไม่รู้เนาะมันตันนะ เราก็ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาเนาะ อ่าไม่พูดละ ขอโทษนะคะบุคคลนั้น อืม